หรือว่าพี่ชายจะมีอย่างนี้นะ นะหลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่านะวัดปากคลองมะขามเฒ่าเห็นปะ ศึกเหลือแต่แก่นก็เอานะขอให้แท้นี่พิมพ์ประภามณฑลนะ นะครับเนาะ จะข้างยันข้างรัศมีข้างเรียบข้างอุผมเช่าหมดทุกพิมพ์ขอให้แท้ทุกสภาพผมเช่าหมดนะแต่ขอให้แท้นะพวกที่รู้ว่าเก๊ไม่ต้องมาขายผมนะเพราะผมดูเป็นนะไม่ต้องเอามาขายผมนะเสียเวลาพี่ๆนะ แต่ถ้าเกิด ท่านไหนที่ไม่ทราบจริงๆเอาเข้ามาผมดูให้นะแท้เช่าหมดทุกสภาพแต่ราคาคุยกันนะไม่ใช่ซื้อทุกราคาไม่ใช่นะนะครับ อ่ะให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองนะอันนี้พิมพ์ประภามณฑลนะ โอ้โหดูเนื้อดิเห็นไหมเนื้ออย่างพระเนื้อชินเลยอ่ะเห็นปะ เนื้อเหมือนพระเนื้อชินอ่ะโอ้โหองค์นี้มีเลี่ยมเก่ามาด้วยนะถักมาเลยอ่ะนะขอบตัดข้างก็ดีมากนะเทกันเทกันเท การตัดนี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอุ้ยหล่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะด้านหลังนี่เป็นแอ่งๆหน่อยนะครับบางองค์มีจานบางองค์ไม่มีจานไม่เป็นไรพี่ดูเนื้อไว้แบบนี้นะตะกั่วนมนิ่มๆแบบนี้นะมีระเบิดเป็นขุยๆนะ อย่างนี้แท้เลยผมบอกให้นะเนื้อโซนนี้แบบนี้ดูง่ายเลยนะครับไม่ต้องไปดูอะไรเยอะนะผมบอกให้ดูแบบนี้นะครับเนื้อหาแบบนี้ นะไข นิดๆนะ ตะกั่วแบบนิ่มๆเลยอ่ะเห็นไหม ระเบิดระเบิดนิดหน่อยแฮปปี้ก็แล้วกันแบบนี้นะครับ เห็นป่ะ เข้าท่าเลยทีเดียวเข้าท่าเลยทีเดียวขอบตัดนะชัดเจนมากนะครับพวกนี้เขาเคยเลี่ยมนะผมบอกให้เลี่ยมเก็บขอบไว้ด้วยเพราะขอบเนี่ยไม่ลู่เลยเห็นไหมแต่ขอบนี่โดนบูบี้เลยเปิดหน้าเปิดหลังสึกเลยนะครับแล้วหุ้มขอบนะ ข้างๆตีเกลียวด้วยนะครับเนาะอย่างนี้ ยังได้หลักหมื่นนะครับเนาะ สวยๆได้หลักแสนนะพิมพ์นี้นะครับนะขอบพระคุณมากๆเดินทางเข้ามาได้เลย ปักหมุดพจน์ท่าพระจันทร์นะครับง่ายๆไม่ต้องไม่เรื่องเยอะ นะใครที่เข้าใจแล้วฝากกดหนึ่งกดเก้าให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยโอ้โหขอบคุณมากนะขอบคุณพี่มากๆนะครับกดส่งหัวใจให้ด้วยโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาว่าเช่ากันละกันนะครับ